คุณแค่เศร้ามองที่เขานั้นเปลี่ยนไป แต่ผมนั้นห่วงใยมองมาตรงนี้แล้วเปลี่ยนใจ ถึงลุคผมดูโจรแต่คุณจะปลอดภัย You never be alone เพราะว่าผมอยู่ปลอบใจมีแค่เราสอง ให้ผมไปกอดใคร เพราะสิ่งที่ผมต้องการมีเพียงแค่คุณกับก่อนไง Just wanted you to know in your mind, in your soul, baby, It's a time to move on หากเป็นผมคงดี
Good morning ครับ วันนี้เป็น เช้าที่2นะครับที่เราอยู่ที่ฮานอย เดี๋ยวจะพาเดิน ดูบรรยากาศรอบๆที่พัก ก็ ตอนเช้าก็จะเงียบๆหน่อยนะฮะ มี เขามานั่งขายของกัน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน นะครับ อ้าวเจอหมาแล้วหมาเวียดนาม ปกติไม่ค่อยเจอนะ แต่ตัวนี้ มาไง บรรยากาศก็จะประมาณนี้ฮะ พ่อค้าแม่ขายนะครับมานั่งกัน แต่เช้าเลย โอ้มีร้านเบเกอรี่ ซอยนี้เงียบนะครับ ไปทางนู้นดีกว่า ไปทางนู้นแล้วกัน เพราะทางนี้ก็เหมือนจะเงียบนะฮะ ทางนี้ดีกว่า ประดับประดา ธงชาตินะครับ วันก่อน ได้ถาม คนขับแกร็บนะครับที่เรานั่งมาจากสนามบิน ถามว่าตรงกับวันสำคัญอะไรของเวียดนามหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับเขาบอกว่า ปกติก็ประดับอย่างเงี้ยทั้งปี เนาะแสดงถึงความรักชาติ นะ ก็เป็นค่านิยมที่ เขาทำกันที่ เวียดนามนะครับประดับประดาธงชาติ ก็เป็นการเพิ่มสีสัน นะสวยงามไปอีกแบบนึง แถวนี้เป็นร้านขายบะหมี่ โอ้ ปั้นกันสดๆดึงเส้นกันตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะไป ตำดาวกันนะครับตำดาวต้องนั่ง รถจาก ฮานอยไปประมาณ1 ชั่วโมง เดี๋ยวรถตู้จะมารับที่โรงแรมเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเดินวนเลยก็แล้วกันเดินวน กลับไปยังที่พักแล้วเมื่อ นัดกับเพื่อนไว้ตอน 6:40 เพราะรถจะมารับ 7 โมง ถนนหนทางเขาก็ไม่ใหญ่มากนะฮะแต่รถดูรถ ความสามารถเยอะมาก ก็คือรถคันใหญ่ นะรถคันใหญ่แต่ขับสวนกัน บางซอยเหลือเลนเดียวนะเขาก็ยังสวนกันได้ นะ แล้วอีกวัฒนธรรมหนึ่งก็คือ การกดแตรครับบีบแตร ถ้าเป็นเมืองไทยเราบีบแตรนี่โอ้เป็นเรื่องใช่ไหม แต่ ที่เวียดนามเป็นเรื่องปกติอ่ะ ก็คือเตือนว่ามีรถมานะอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็ ไม่มีปัญหากัน นะ ดังนั้นวัฒนธรรมของเขาคือต้องกดแตรเนี่ยครับ ต้องกดแตรบอกว่าเนี่ยมีรถมานะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ ทำให้ลดอุบัติเหตุ นะครับ แตกต่างอย่างเมื่อคืนเลยเมื่อคืนผู้คนคึกคักมาก เช้ามาเงียบๆ จริงสายวิ่งนะฮะสายวิ่งถ้ามาเนี่ยโอ้วิ่งสนุกเลย วิ่งไปตรงทะเลสาบคืนดาบก็ได้ ตรงทะเลสาบคืนดาบนี่คือปิดถนนเลยฮะ คน ฮานอยเขาไปวิ่งกัน ตั้งแต่เด็กจนถึงคน สูงอายุ นะครับ อันนี้น่าจะเป็น อะไรเอ่ย เหมือนเป็นโบสถ์หรืออะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจ เงียบจริงๆ บ้านโอ้ทรงแปลกเลย หลังนี้สูงมากมีอยู่2 3 4 5 5 ชั้น <laughs> เป็นตึก เล็กๆแล้วสูงขึ้นไป ร้านค้าก็จะอยู่ติดติดติดกันแบบนี้เลยนะครับ แล้ว เขาก็จะ มีเก้าอี้ เล็กๆอะครับ ให้นั่ง สไตล์เวียดนาม นะครับทุกมุมเมือง จริง ซึ่งแต่ละร้านขายของเหมือนกันเลย เหมือนที่หน้าโรงแรมเมื่อคืน เรานั่ง หลังจากไปเดินไปดูหุ่นกระบอกกลับมา ทุกร้านขายปลาหมึกย่างเหมือนกันหมด แล้วปลาหมึกเขาใช้วิธีการทุบครับ ทุบ วิธี ดั้งเดิม นะ สภากาแฟแต่เช้านะครับ คุยกันออกรถเลยนะครับเสียงดัง <laughs> ตอนแรกนึกว่าทะเลาะกัน ไม่ใช่นะเขาคุยกันเป็นเรื่องปกติแบบนี้อยู่ละ วนจะมาถึงหน้าโรงแรมเรา นะครับ เดี๋ยว จะนั่งพัก รอรถมารับ เนี่ยนะครับนั่งขายของกันนั่งแบบนี้เลย นะ ไม่ต้องไปไหนไกลครับนะแถวหน้าโรงแรมเราก็มีร้านเยอะเลย ก็มาถึงแล้วครับที่พักของเรา Little Charm Hostel นะครับ โอเคเดี๋ยวพักรอเพื่อนลงมาแล้วเดี๋ยว ใกล้เวลาอีกประมาณ10 นาทีรถตู้มารับ โอ้นู้นเขาวิ่งกันนะเขาวิ่งกัน สายวิ่ง แนะนำเลยครับสายวิ่ง หน้ามาเที่ยว พอตอนเช้าท้องถนนสงบ นะครับ รถไม่เยอะมาก วิ่งสนุก แต่ถ้าวิ่งจริงจังก็ต้องไปตรง ทะเลสาบหวนเกี๊ยมนะครับหรือทะเลสาบคืนดาบ โอเคครับเดี๋ยว ขอนั่งพักรอเพื่อนสักแป๊บหนึ่ง
You have to compensate
ตอนนี้
แต่ตัว
รถมารับแล้วนะครับ
คุณจะชดเชยยังไง
เราจะเดินทางไป ตำดาวนะครับตำดาวเมืองตากอากาศเล็กๆแห่งหนึ่งของ
ทริปนี้ก่อนคือแยกเป็นทริป
เวียดนาม นะฮะ แต่พอดีน่าจะมีการผิดพลาดในเรื่องของการจองรถ นะฮะนั่งรถไปชั่วโมงกว่านะเดี๋ยวให้
ชั่วโมงกว่า
ข้างหลังนั่งเบียดกันแบบนี้
ผมนี่ตัวเล็กเลยแล้วก็นอนน้อยด้วยผมเป็นคนนอนน้อย
<laughs> นั่นแหละ โอเคฮะ เดี๋ยว
นอนไปเลยเงี้ยนอนน้อย
ลองดูว่า ตำดาวจะเป็นยังไงมั่งนะครับ
การสื่อสารโทรคมนี่การลาวอีกนะ
2 เดือนเลย
เก็ตไหม มันจะช้าจะไวมันไม่ได้รีบขนาดนั้นนึกออกไหมแต่พอบอกว่า อันเนี้ยเป็น private house ชอบ
ลิงก์อะไรนะ พิมพ์มา
แล้วบอกว่านะ
แบบบอกว่า this is what ได้ลงเช็คดาวน์
คือ อยู่เชียงใหม่อยากจะมาเที่ยวอินทนนท์นะเออ หรือไม่ก็ไปม่อนแจ่มมาเออมั่ง
ยอดดอยข้างหน้าก็จะเป็น
เอาว่า feeling เหมือน อินทนนท์กับม่อนแจ่ม
ตำดาวที่เรากำลังจะไปกันนะ
ไปแหละ
เห็นเป็น
ขอตัดต่อ
เงาภูเขาลางๆ ก็ใช้เวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจากตรงนี้ไป
ไม่เอาเลยขอโทษเอาน้องนี่อะไรยังไม่ได้ตัดแน่
พอจะเห็นไหมฮะนั่นแหละเงาลางๆ
แต่นาวีนี่ถือว่ามีเขาเรียกว่ามี soft skill ในการ รับมือกับปัญหาได้ดีนะ มันเจอมาซ้ำๆแล้วไง
ใช่
นึกออกไหม กูเนี่ย เอาง่ายๆกูไม่ได้
แรงอย่างเดียว
กูสวิตเฉพาะเพื่อนๆถูกไหมกับครอบครัวนะ
ไปขึ้นดอยแล้วเว้ยอ่ะ
มีเลี้ยงแซลมอนด้วย
โดยอินทนนท์แยกไปไม่แจ่มอ่ะ
เออ แต่ภูเขาเขาเขียวสักที
สวยสวย
ถึงว่าครับ ตำดาว มีปราสาทอยู่
เออ
ยอดดอย
ไม่มึงเห็นแล้วนี่หว่า
โอ้แล้วเป็นเมืองเลยนะ
เออมันเป็นเมืองนะ
ไม่ใช่ม่อนแจ่มเชียงใหม่แล้วครับ
เอาหาจุดมันต้อง
เขาน่าต้องมานอนแล้วท่านลอง
เออเนี่ยกูบอก มานี่มันนอนสักคืน
คนก็เยอะเหมือนกัน
โอ้มางี้เลย <laughs> ไปอีกคนได้ป่ะเนี่ย
อ้าว
Nice.
ได้
ถึงแล้ว
อ๋อนี่ไงโบสถ์หินอยู่ขวามือ
บอกโอเค
บน ตำดาวนะครับก็ ที่พักเยอะมาก ก็ ร้าน ต่างๆก็จะคล้ายๆแหล่งท่องเที่ยวแถวบ้านเรานะครับก็จะมี พืชผลทางการเกษตรผลไม้ นะสตรอเบอรี่ มะม่วงฝรั่งนะฮะ เป็น อีกหนึ่งสถานที่ที่มาฮานอยแล้วควรต้องมาถ้าเป็นไปได้หาที่พักข้างบน สวยมากฮะ สังเกตดูบนยอดดอยมีหมอกตอนนี้เวลาประมาณ 9:30 น.นะครับยังมีหมอกออกมา บรรยากาศดีอากาศเย็นนะครับ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับข้าวหลาม แม่ค้าบอกทุบเอาเลยฮะทุบ อ้าวทุบแล้ว กะทิผมร่วงมาแล้วแม่ค้า
เออ ไปป้างมาชิมชิมอันเดียวอันเดียวไปกินอันเดียว บ้านเราใส่น้ำตาลเยอะใส่อะไรเยอะ
มันไม่ได้เน้น
นะ
ก็มึงที่ดูไปกินเฝอกูยังไม่เห็นน้ำตาลเลย
แต่ก็
เป็น
original
original ก็คือข้าวเหนียวธรรมดาเลยไม่มีน้ำตาลไม่มีมะพร้าว ข้าวเหนียวธรรมดาธรรมดา มันได้ความหวานจากตัวมันเอง แล้วก็กลิ่นข้าวหลามเหมือนบ้านเราเลยแต่ว่าไม่หวานเลยไม่มีน้ำตาล เป็นประเทศที่หากินน้ำตาลยากมาก
เดี๋ยวมีน้ำอ้อยขาย
ผอหิวแล้วผอหิวแล้ว
แต่มีน้ำอ้อยขาย
ผอควักใหญ่แล้ว
หิวก่ะ
อย่างไร
ดูอาจารย์นะดูอาจารย์งัดนะเออ
ขอเน้นๆเลยนะฮะขอเน้นๆเลย
พูดตรงๆเลยพูดตรงๆเลยพูดตรงๆ
ข้าวหลามบ้านเราอร่อยกว่า
เออเออ
แต่เขาก็มีความมันนิดๆนะฮะ
เออ
มันอันนี้มัน
เออ
อร่อยอร่อยอร่อย
เออ
อันนี้มัน
บรรยากาศ ของตำดาวนะครับ เมืองในหุบเขา ก็ประมาณนี้ สวยงาม ตื่นตาตื่นใจครับ วิว สวยมาก นะครับ ข้างหลังเป็นปราสาท แล้วก็บรรดาที่พักทั้งหลายในบรรยากาศหุบเขา ของ ตำดาวนะครับ
นี่อะไรวะ I can I try
เหมือนกะละแมว่ะ
ลองชิมดิ
คืออะไรอ่ะ
อืม
มันเป็นเหมือนแบบ แปลกๆนะ
ติดฟัน
กะละแม
กำเอิญ แต่ละร้านก็จะขายเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นทั้งผลไม้ขนมกินเล่น เกาลัด แล้วก็ ขนมต่างๆนะครับ เหมือนกันทุกร้านเลย <laughs> สามารถขอชิมได้ นะครับ
ไม่เลย ไม่ใช่สไตล์ของเรา
เปลี่ยนใจ <laughs> เดี๋ยวไปดูร้านอื่น
Cái nguồn của em vào công tơ trên, nó công tơ tổng, còn nó nắp cho em thêm một cái công tơ vào bên dưới để chia.
มาดูร้านนี้จะผ่านไหม เราต้องให้ผู้มีประสบการณ์ เป็นคนฟันธง
เราสั่งผัดอย่างเงี้ยอีผัดอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อีผัดผักอ่ะ มันสุ่ม
อ๋อนี่คือเหมือน ร้านอาหารแล้วก็
ร้านข้าวต้ม
ข้าวเป็นหลักข้าว กินจากนู้น
ตรงร้านที่เราเลือกนั่งนะครับ ข้างล่าง ก็จะเป็นเหมือนสวนสาธารณะ ผู้คนมาเดินเล่นได้ วิว สวยงามครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณบ่ายโมงนะครับสังเกตดูว่าบรรยากาศของ เมือง ตำดาว ตอนนี้หมอกลงฮะยิ่งบ่ายหมอกยิ่งลง บรรยากาศอากาศเย็นเลยนะครับอากาศเย็นใครมาเที่ยวต้องเตรียมเสื้อ มานะฮะเตรียมความพร้อมกันหน่อยแต่พอดีผมติดแจ็คเก็ตมาก็ พอช่วยไปได้สักหน่อยนึง นะครับ ข้างหลังเป็น ที่พักนะครับ โรงแรมหรูเลยทีเดียว โอ้สุดยอดครับเมืองตำดาว ถ้าเป็นไปได้จะกลับมาเที่ยวอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
And 1,000 violins begin to play. Or it might be the sound of your hello. That music I hear, I can disappear the moment you're near. You can see you're in the arms, and it's just what I want you to do. Don't you notice how hopelessly I'm lost? That's why I'm following you. Love is like a never-ending melody. Poets have conducted to a symphony conducted by the light of the moon. But the song of love is running out of tune. When some kisses raised me to a fever pitch. Now the of the stranger dancing steps away. Seems to me you change it too. We used to sing like the bossa nova, love should swing. We used to have our walls to songs in perfect time. Now the song is different and the words don't even rhyme. The struggle of the melody, our hearts full of spring. So I close your heart last night, I do.